อันนี้เป็นวัดสีน้ำเงินนะคะ วัดสีน้ำเงิน ข้างล่างอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ ข้างล่างนี่จะมีคนมา อุ้มพระนะคะ ซึ่งเป็นการอธิษฐานนะคะ ตั้งนะโมสามจบและอธิษฐาน ส่วนมากคนจะยกครั้งที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ที่หนึ่งได้และพระองค์ที่สองได้แต่พระองค์ที่สามเนี่ยหนักมากใครยกไม่ค่อยขึ้นค่ะ เพราะว่าโอ้โห หลายสิบโลต้องบอกหลายสิบโลลองเสี่ยงแล้วนะคะยกไม่ขึ้น ใครๆก็มายกกันนะคะ เป็นเหมือนกับว่าให้เรามาเสี่ยงทายในแรงอธิษฐาน ที่วัดสีน้ำเงินนะคะข้างล่างนี่เขาก็สร้างแล้วแล้วก็ให้คนมาอธิษฐานมาไหว้พระ ยกได้สององค์แต่องค์ที่สามนี่ น้อยคนที่จะยกขึ้นนะว่ายกไม่ขึ้นเลยด้วยมั้งคะ10 คนจะมีคนขึ้นสักหนึ่งคน น้องเขายังยกไม่ขึ้นเลยอ่ะมันน้องผู้ชาย
ไม่ขึ้นเลย ตรงนี้เก่งมาก
อ่า
ผู้ชาย
ไม่มันจะถ่ายรูปแล้วติดไปเลยว่าผมไม่ยกขึ้นนะ
เสี่ยงทาย น้องจะไปเสี่ยงทายพระสามองค์
มาใกล้ๆมาใกล้ๆหน่อย โอ้เจอแล้ว
เอ้าพี่ออน โบสถ์สีน้ำเงินนะคะ สวัสดีจ้า มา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 
ลูกสาวมา
มาด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ค่ะ
โบสถ์สีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบน สวยงามนะคะ โบสถ์สีน้ำเงินนะคะ วัดป่าแคมหนูนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังเราต้องไปขึ้นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นด้านหน้าโบสถ์ อันนี้เขาสร้างเพิ่มเติมตอนเรามานี่ยังไม่มีนะคะ ที่เสียงนี่คือเขากำลังก่อสร้างนะคะ แล้วมีพระเสียงทายข้างล่างด้วย เราเข้าทางนี้ ทางนี้ทางออก <laughs> อันนี้ทางเข้าเราต้องไปทางนี้นะ อายุถ่ายให้ วัดป่าแคมหนู เป็นรูปพระพุทธชินราชข้างหลังนะคะ ที่นี่คือวัดป่าแขมหนูนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ หรือที่รู้จักกันว่า อันนี้คือวัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ หรือวัดแคมหนูนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ เขามีการสร้างต่อเติมข้างล่างด้วยนะคะ จะมีพระอธิษฐานถึง3องค์ ใครว่างก็มากันนะคะ มากราบสักการะขอพรกันนะคะ บิงน้ำขึ้นไปอยู่บนหัวนะ ลงมาได้แล้ว ตอนนี้อยู่จันทบุรีนะคะ มีทุเรียนขายด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อทุเรียนกัน วัดป่าเข็มหนู หรือวัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ สวยงามมาก เขาทาสีนะคะ เป็นปูนปั้น เป็นปูนปั้นนะคะ แล้วก็ทาสีฟ้า เขาเลยเรียกว่า วัดโบสถ์สีน้ำเงินค่ะ วันนี้เราได้มา กราบสักการะนะคะ ได้หมด <laughs> วัดป่าแขมหนูนะคะ อันนี้ เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำ มีเรือ อันนี้เป็นเรือหาปลา เราเคยมาครั้งแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน แม่น้ำสวยมากเลย เขาเรียกแม่น้ำอะไรอะเธอ
ไม่รู้อะ
อันนี้แม่น้ำอะไรอะ
แม่น้ำอะไรจ้าที่นี่
หมดเวลาแล้ว
อันนี้เป็นแม่น้ำอะไรพี่
เออแม่น้
แม่น้ำ
ำจันทบุรีแม่น้ำอะไร
น่าจะแม่น้ำปากอ่าวครับ
เราซื้อปลาหมึกนะ ปลาหมึกตัว120อันนี้วัดโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ หรือวัดแคมหนูนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำมีปากอ่าว ปากทางของแม่น้ำเนี่ยมาจากทะเล น้องเขาบอกแล้วมันเป็นคลองเข้ามา แล้วก็มีเรือจับหาปลานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ปากน้ำจันทบุรีค่ะ เขาบอกงั้นนะคะ ถามน้องคนย่างปลาหมึกบอก นี่น่าทานนะคะ